โอเค ถัดมามาต่อกันที่ข้อ ห้า นะคะ ข้อ ห้า เขาถามว่ากำหนดให้ธาตุ A B และ C มีสมบัติดังนี้ แล้วให้หาว่าธาตุใดเป็นธาตุ transition เนาะ อันดับแรกเรามาดูสมบัติของธาตุ transition กันก่อน สมบัติของธาตุ transition ก็คือกลุ่มหมู่ B ใช่ไหม หมู่ B คือธาตุที่มีสมบัติเป็นโลหะเนาะ สมบัติแรกเลยก็คือเป็นโลหะ อันที่สองคือ มีเลข เลขอะไร เลข oxidation ได้หลายค่า ในเมื่อสมบัติมันเป็นโลหะใช่ไหม เลข oxidation ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นค่าบวกนั่นเอง เนื่องจากว่าโลหะชอบให้อิเล็กตรอนเนาะ เมื่อมีเลข oxidation หลายค่า ผลที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ส่วนใหญ่สารประกอบจะมีสี สารประกอบส่วนใหญ่มีสี เพราะฉะนั้นพี่ใช้คำว่าส่วนใหญ่ก็จะมีส่วนน้อยที่มันเป็นสีขาว ส่วนมากอันที่เป็นสีขาวเนี่ย มันจะถือว่าเป็นธาตุที่อยู่หมู่ A เนาะ แต่ว่าในธาตุ transition ก็มีเหมือนกัน ธาตุเอ้ยธาตุ transition ตัวไหนล่ะ ที่มันมีสีขาวส่วนใหญ่ ถ้าสารประกอบของธาตุ transition ที่เป็นสีขาวเนาะ ก็คือจะเป็นสารประกอบที่ไอออนของธาตุนั้นอะมันมีระดับพลังงานย่อยในระดับชั้น D อะมันว่างเปล่าหรือเป็น ดี ศูนย์ หรืออาจจะเต็มไปเลยคือ ดี สิบ อย่างเงี้ยนึกออกไหมใครเป็น ดี ศูนย์ หรือว่า ดี สิบ บ้างในธาตุ transition ส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่แถวแรก ๆ เลยก็คือหมู่ สามบี เนาะซึ่งยกตัวอย่างให้ดูเนาะสารประกอบของธาตุ transition ที่มีสีขาวหรือว่าไม่มีสีเนี่ย ก็คือจะมีสแคนเดียม S C สแคนเดียมสามบวกไทเทเนียม สี่บวก Ti สี่บวก แล้วก็ซิงค์สองบวกเนาะเราจะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าเป็นสารประกอบของซิงค์ออกไซด์หรือไทเทเนียมไดออกไซด์ไทเทเนียมไดออกไซด์ที่เขาเอาไว้ทำแป้งฝุ่นนั่นแหละ ส่วนมากก็จะเป็นผงสีขาวกันดังนั้น สาม ตัวนี้นะก็จะเป็นข้อยกเว้นให้น้องๆจำไว้ได้ แล้วก็สมบัติอื่นๆเนาะที่น่าสนใจก็จะมีอย่างเช่น transition เนี่ยจะเป็นแนวโน้มที่มีโอกาสที่จะเกิดสารประกอบเชิงซ้อนได้อะลืมบอกอย่างหนึ่งสีของสารประกอบส่วนใหญ่ที่มันเกิดในธาตุ transition เนี่ยส่วนมากก็คือจะเป็นสีของโลหะไอออนไอออนของโลหะของธาตุ transition ตัวนั้นแหละที่มันเกิดเป็นสีต่างๆเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นไอออนของโลหะนั้นๆน่ะ ถ้าประจุมันต่างกัน หรือเลขออกซิเดชันต่างกัน มันก็ทำให้สีของสารประกอบนั้นๆแตกต่างกันได้ด้วย อืมแล้วก็อีกอันนึงที่ชอบออกข้อสอบบ่อยเนาะเกี่ยวกับอะตอมและตารางธาตุก็คือเรื่องของเวเลนซ์อิเล็กตรอนเนาะ ส่วนมากในธาตุ transition เวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับเท่าไหร่ เวเลนซ์ อิเล็กตรอนจะเท่ากับ สอง ใช่ไหม แต่มีข้อยกเว้นอยู่ สอง ตัวด้วยกัน ก็คือยกเว้น ซี ยู กับ ซี อาร์ ที่จะลงท้ายเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ หนึ่ง เนื่องจากว่า สอง อันนี้ถ้ามันเท่ากับ สอง เนี่ย มันจะทำให้โครงสร้างไม่เสถียรใช่ไหม แต่พอถ้าเวเลนซ์อิเล็กตรอนมันเท่ากับ หนึ่ง เนี่ย มันจะทำให้อันนึงบรรจุแบบครึ่งแล้วก็บรรจุแบบเต็ม ดังนั้นโครงสร้างมันก็จะเสถียรมากกว่าประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ก็คือสมบัติของธาตุ transition คร่าวๆนะคะ อ่ะ ถัดมาเรามาดูดีกว่าว่าโจทย์เนี่ยให้อะไรเรามาบ้าง ข้อ A ธาตุ A เป็นของแข็ง อ่ะ ของแข็งผิวมันวาวนำไฟฟ้าได้เล็กน้อย ผิวมันวาวของแข็งนำไฟฟ้าได้เล็กน้อย อันนี้เป็นสมบัติของอะไรเลย โลหะ แต่เขาบอกว่าไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำ แต่ทำปฏิกิริยารุนแรงกับคลอรีน ได้ของแข็งสีขาว เห็นไหม มีคำว่าของแข็งสีขาวเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เดาได้เลยว่ามันไม่ได้เป็นธาตุ transition นั่นเอง ข้อสอง ธาตุ B เป็นของแข็งนำไฟฟ้าได้ดี ไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำคล้ายข้างบนเลย แต่เมื่อละลายในสารละลายกรดไฮโดรคลอริก ได้สารละลายสีอะไร สีเขียวแน่นอน สีเขียวก็คือจะเป็นสีของธาตุ B ไอออนของธาตุ B นั่นเอง ดังนั้น B มีสิทธิ์ที่จะเป็นโลหะ transition เนาะ ถัดมาธาตุ C เป็นของแข็งเหมือนกันอีก นำไฟฟ้าได้ดี ทำปฏิกิริยากับน้ำ ได้สารละลายที่มีสมบัติเป็นเบส และมีฟองแก๊สเกิดขึ้น เมื่อเติมกรดซัลฟูริกลงไปในสารละลาย สารละลายนี้จะมีตะกอนสีอะไรเกิดขึ้น สีขาว เพราะฉะนั้นมันมีสีขาวหลักๆเลยก็คือตัด ทิ้งเนาะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือตอบข้อ B ก็คือมีแค่ B เท่านั้นที่มีโอกาสเป็นธาตุ transition แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ สำหรับ A กับ A กับ C เนี่ย มัน ห้าสิบห้าสิบ หรือว่าไม่อาจจะเป็นแบบว่าโลหะหมู่หนึ่งหรือหมู่สอง ประมาณนี้ ดังนั้นเอาที่ชัวร์ที่สุดก็คือตอบ B เนาะ B เท่านั้น ถัดมาข้อที่หก อ่ะ เรามาดูคำนวณกันบ้างดีกว่า ข้อนี้อาจจะแบบว่า ใครอาจจะลืมไปแล้วบ้างเนาะ การคำนวณเกี่ยวกับค่าครึ่งชีวิตเนาะ แต่ว่าทั้งเคมีแล้วก็ฟิสิกส์เนี่ยก็มีให้ใช้เหมือนกัน หรือว่ามีให้เราแบบว่าเรียนเหมือนกัน อ่ะ มาดูข้อหกกัน ปัญหาหนึ่งที่น่ากังวลจากเหตุการณ์อุบัติภัยโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ฟุกุชิมะประเทศญี่ปุ่นเนาะ คือการรั่วไหลของไอโซโทป จำได้ไหม ไอโซโทปอะไรเข้ากัน เห็นปอปลาตุ๊บ ตุ๊บ เห็นปอปลาปุ๊บตอบเลยว่าโปรตอน เท่ากันแสดงว่าโปรตอนเท่ากันต้องเป็นธาตุเดียวกันใช่ไหมอ่ะเกิดการรั่วไหลของไอโซโทปกัมมันตรังสี ซี เอส คือธาตุอะไร ซี เอส ซีเซียม ไอโซโทปหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ ถ้าเริ่มต้นจาก ซี เอส หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มิลลิกรัม จะต้องใช้เวลานานกี่ปี ถึงจะมีปริมาณซีเซียมตัวนี้เหลืออยู่แค่หนึ่งมิลลิกรัม โดยครึ่งชีวิตของซีเซียมหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด มีเท่ากับ สามสิบ ปี นั่นเอง อ่ะ ทบทวนสมการค่าครึ่งชีวิตก่อน สมการค่าครึ่งชีวิตอันแรกก็คือ n เหลือใช่ไหม n เหลือมีค่าเท่ากับ n เริ่ม หารด้วยสองกำลัง n แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็คือ n เท่ากับ t ส่วนด้วย t เศษหนึ่งส่วนสอง n เริ่มก็คือเป็นปริมาณเริ่มต้นใช่ไหม n เริ่มคือปริมาณเริ่มต้น แล้วก็ n เหลือก็คือปริมาณที่มันจะเหลืออยู่ แล้วก็ n เล็ก n เล็กก็คือเป็น เลขที่ได้จาก t คือ ค่าชั่วชีวิต ชั่วชีวิตก็คือชีวิตทั้งหมดของเขาอะแล้วก็ t หนึ่งส่วนสองคือค่าครึ่งชีวิตนั่นเองอะมาดูซิว่าโจทย์กำหนดอะไรให้เราบ้าง โจทย์กำหนด n เริ่มต้นใช่ไหม ถ้าเริ่มต้นเห็นไหม จากจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกรัม เพราะฉะนั้นเขาให้ n เริ่มเรามา เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด มิลลิกรัม แล้วก็ให้อะไรมาอีก จะต้องใช้เวลานานกี่ปี อันนี้คือนานกี่ปีค่าชั่วชีวิตเนาะ สิ่งที่โจทย์ถามหาคือ t ใหญ่เท่ากับเท่าไหร่ จึงจะมีปริมาณซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเหลือ ดังนั้นอันนี้เป็น n อะไร n เหลือเท่ากับหนึ่งมิลลิกรัม แล้วก็ให้ค่าครึ่งชีวิตมา t หนึ่งส่วนสองเท่ากับ สามสิบ ใช่ไหมอ่า ดังนั้นสิ่งที่เราจะหาได้ก่อนก็คือเราอยากรู้ t เนาะ แต่ว่าก่อนจะได้ t เนี่ยเราต้องทราบอะไรอีก t หนึ่งส่วนสองเราทราบแล้ว แต่เรายังไม่ทราบอะไร ยังไม่ทราบ n เล็ก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาอันแรกคือ n เล็กจาก สมการที่หนึ่งก่อน ดังนั้นจาก n เหลือ เท่ากับ n เริ่ม หารด้วยสองกำลัง n เนาะ แทนค่าลงไป n เหลือคือหนึ่ง มิลลิกรัม เท่ากับ n เริ่มคือหนึ่งร้อยยี่สิบแปด มิลลิกรัม ส่วนด้วยสองกำลัง n เนาะ เอาสองกำลัง n ขึ้นไปข้างบน อันนี้ต้องใช้คณิตศาสตร์นิดหน่อย เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด อันนี้มันเอาไปคูณหนึ่งเนาะ ดังนั้นพี่ก็ลัดไปเลย สองยกกำลังอะไรได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มีใครคิดทันบ้าง ให้เวลาห้าวิ อ่ะสองกำลัง n ฝั่งนี้เนาะ ดังนั้น หมดเวลา สอง ยกกำลัง เจ็ด ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นเราจะแปลงก้อนนี้ให้เป็น สอง ยกกำลัง เจ็ด เพราะว่าอะไร เพราะว่าตามหลักคณิตศาสตร์ใช่ไหม ถ้าสองข้างสมการสองข้างมันฐานมันเท่ากัน เลขชี้กำลังข้างบนก็จะเท่ากันโดยอัตโนมัติเลย ดังนั้น n ในข้อนี้ที่เราได้คือ n เท่ากับ เจ็ด นั่นเองอะพอเราได้ n มาแล้วมาแทนต่อในสูตรที่สองเลยก็คือจาก n เท่ากับ t ส่วน t เศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหม อันนี้ก็แทนเป็น เจ็ด แล้วก็ t ใหญ่ก็ติดไว้ หนึ่งส่วนสองคือเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งส่วนสองคือ สามสิบ ปี ถูกปะอ่าดังนั้นค่าชั่วชีวิตหรือว่าต้องใช้เวลานานจุดๆๆปีก็คือ เจ็ดคูณสามสิบ ปีเนาะ ก็คือเท่ากับ สองร้อยสิบ ปี ช้อยอยู่ที่ข้อ D ดังนั้นข้อที่หกนี้ก็คือตอบข้อ D นั่นเอง เป็นไง ง่ายไหมง่ายไหมอ่ะ ต่อมาข้อที่เจ็ด ถ้าธาตุ X มีสมบัติดังนี้ ข้อใดน่าจะเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุ X ข้อที่หนึ่ง ของ X เป็นของแข็งมีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวสูง อ่ะ ของแข็งจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงส่วนมากเราก็จะนึกถึงสมบัติของธาตุที่เป็นโลอะไร โลหะใช่ไหม แต่ว่ามันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงและเป็นของแข็งเหมือนกัน นึกถึงอะไร เพชรนั่นเอง ซึ่งเพชรก็คือคาร์บอนใช่ไหมที่มีโครงสร้างแบบโครงผลึกร่างตาข่ายเนาะ ดังนั้นโอกาสเป็นไปได้คือโลหะกับอโลหะที่มีโครงผลึกร่างตาข่าย อ่ะ อันนี้คือข้อมูลจากข้อแรก อันที่สองเป็นสารประกอบออกไซด์ที่พบในธรรมชาติมีสูตรเป็น เอ็กซ์ โอ และ เอ็กซ์ โอ สอง อ่ะ มาดูตรงนี้กัน ถ้าสมมติว่าเป็นธาตุโลหะเนาะ อย่างเช่นพี่ยกตัวอย่าง อย่างเช่นธาตุหมู่หนึ่ง อย่างเช่นโซเดียม ถ้าโซเดียมเนี่ย โซเดียมมันกี่บวกหมู่หนึ่ง บวกหนึ่งใช่ไหม จับกับออกซิเจนสองลบ สูตรที่ได้มันจะเป็น เอ็น สอง โอ โอ้ย ขอโทษ เอ็น เอ สอง โอ อ่ะ ซึ่งก็ไม่ตรงอันนี้ ดังนั้นธาตุหมู่หนึ่งในตารางธาตุไม่ใช่แหละ ตัดทิ้งไป ถ้าเป็นหมู่สองล่ะ หมู่สองในตารางธาตุก็คือเป็นแมกนีเซียม อ่ะ แมกนีเซียมสองบวกกับ โอ สอง ลบ ก็เอามาไขว้กันใช่ไหม เอามาไขว้กันก็จะได้เป็น เอ็ม จี โอ อ่ะ โอกาสเป็นไปได้ก็คือมันมี เอ็กซ์ โอ เนาะ ดังนั้นอันเนี้ย เอ็ม จี โอ เนี่ย ในธาตุหมู่สองเขาเรียกว่าออกไซด์ปกติ แต่รู้หรือไม่ว่ามันสามารถเกิดเป็นแบบนี้ได้ด้วย ถ้าเป็นแบบนี้เนาะในหมู่สองเขาจะเรียกว่าเป็นเพอร์ออกไซด์ อ่าซึ่งหมู่สองเนี่ยสามารถเกิดสูตรเป็นเพอร์ออกไซด์ได้ แต่ว่าเงื่อนไขการเกิดเป็นเพอร์ออกไซด์เนาะส่วนมากมาเกิดกับธาตุที่แบบมีขนาดอะตอมใหญ่ตั้งแต่แคลเซียมขึ้นไปอย่างเช่นแคลเซียมออกไซด์เปอร์ออกไซด์สตรอนเทียมเพอร์ออกไซด์และที่เสถียรที่สุดก็คือเป็นแบเรียมเพอร์ออกไซด์นั่นเอง แต่ว่า เอ เอ็ม จี โอ สอง เนี่ยมันเกิดได้เหมือนกันแต่ว่าเกิดได้ยากมากแล้วก็มันไม่เสถียรเพราะว่าขนาดมันเป็นไงขนาดมันเล็กนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ก็คือตัด choice หมู่อะไรลงไป หมู่หนึ่งใช่ไหมก็จะเหลือแค่หมู่สองคาบล่างๆแล้วก็คาร์บอนที่เป็นโครงร่างผลึกตาข่าย และข้อมูลข้อที่สามคือสารประกอบคลอไรด์ของธาตุ X ไม่ละลายน้ำ เพราะฉะนั้นอันนี้ตัดอะไรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตัดหมู่สอง สารประกอบคลอไรด์เนาะส่วนมากมันก็จะละลายน้ำอยู่แล้ว ละลายน้ำได้ดีมากเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะตัดโลหะออกไปไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือตัวเลือกของเราอยู่ตัวเดียวคือ C ใช่ไหม พอ C มารวมกับคลอไรด์ก็จะเป็น ซี ซี แอล สี่ ถูกไหม อันนี้คือสารอินทรีย์ ซึ่งสารอินทรีย์ส่วนมากอันนี้มันก็จะไม่มีขั้วเนาะตัวนี้ ซี ซี แอล สี่ ไม่มีขั้วเพราะว่าโครงสร้างเป็นทรงสีหน้าถูกไหม เป็นแบบนี้ คาร์บอนใช้อิเล็กตรอนจนหมด ดังนั้นมันก็ไม่มีขั้วเกิดขึ้น อันนี้ก็เลยไม่ละลายน้ำอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราได้แล้วว่าธาตุ X ก็คือ ก็คือคาร์บอน ซึ่งคาร์บอนเวลาเราจะเรียงอิเล็กตรอนเราเอาเลขอะไรมาจับ เลขอะตอม ถูกไหม ซึ่งเลขอะตอมของคาร์บอนคือหกใช่ไหม ปกติหกก็จะเป็นสองอะไร สอง สี่ เนาะ จัดแบบย่อยก็จะเป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง แล้วก็ สอง พี สอง ซึ่งข้างหน้ามันเป็นแบบเต็มใช่ไหม ซึ่ง หนึ่ง เอส สอง กับ สอง เอส สอง ก็คือธาตุอะไร ฮีเลียม แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็น สอง พี สอง ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ B bird นั่นเองอ่ะเดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูข้อแปดกันต่อกัน วันนี้เอาไว้แค่นี้ เจอกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย